โอ้ มีออเดอร์แคมเปญตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะทุกคนนะ โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เหมือนมีกิจกรรมส่งออเดอร์แล้ว เหมือนจะได้รับ เอ่อ แคมเปญอะไรบางอย่างนะทุกคนนะ นี่ครับทุกคนครับ เออ อืม อันนี้ส่งไป อ่ะ ลองส่งออเดอร์นิดๆหน่อยๆดูครับทุกคนครับ เหมือนกับว่าส่งออเดอร์เยอะแล้วมีสิทธิ์ที่จะได้รับของอะไรประมาณแบบนี้นะทุกคนนะ อันดับ เออ เหมือน เหมือนเร่งอันดับขึ้นมาหรือเปล่า อืม ranking reward นะครับทุกคนครับ แล้วก็จะได้เป็นถ้วยตรงนี้นะทุกคนนะ นี่คือพี่ต้องทำออเดอร์นี้ก่อนแล้วถึงจะมีถ้วยโผล่ขึ้นมาหรือ หรือยังไง เออ นี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละ เออ อืม complete ห้าตา order to win นะครับทุกคนครับ หมายความว่าต้อง ห้าดาว หมายถึงว่าต้องส่งออเดอร์สีม่วงครับทุกคนครับ โอ้ หมายถึงต้องส่งออเดอร์สีม่วง ไม่ไหว ใช้ของเยอะ อ่ะ ข้ามไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับ โอเค สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ เอ่อ Harvest Town นะครับ เนี่ยมีกิจกรรมออเดอร์นะครับ เหมือนกับว่าเขาบอกว่าเนี่ย มี Harvest Coin ให้เยอะเลยนะทุกคนนะ เพียงแค่เราทำออเดอร์นะครับ ห้าดาวอ่ะ เออ มันเขียนตรงนี้ว่าให้ทำออเดอร์ ห้าดาวเพื่อที่จะได้รับของรางวัลพวกนี้นะทุกคนนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าได้ได้ง่ายได้เยอะได้น้อยนะครับทุกคนครับ เออ เพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็คือมันก็จะมีเร่งสามารถส่งออเดอร์ได้เร็วขึ้นด้วยนะ ออเดอร์ก็จะแบบมาเร็วขึ้นครับทุกคนครับ แต่ว่าที่น่าสนใจกว่านั้นคือเวอร์ชันนี้นะครับทุกคนครับ มีน้องบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ เออ มันมีเกาะลอยฟ้ามาแล้วนะครับ กิจกรรมเกาะลอยฟ้านะครับทุกคนครับ แต่ว่าพี่ไม่เจอนะ พี่ไม่เจอ เออ พี่ก็ไปที่ภูเขาก็ยังไม่เจอนะครับ แต่น้องเขาบอกว่าพี่ต้องกลับเข้าบ้านนะทุกคนนะ เออ พี่ต้องกลับเข้าบ้านก่อน เสร็จแล้วเดี๋ยวน้อง เอ่อ เขาจะมาหาเอง เอ้ย เดี๋ยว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  เมื่อกี้ อะไรอ่ะ new building มีสัญลักษณ์ new building ขึ้นมาครับทุกคนครับ แต่พอกดเข้ามาดูก็ไม่ได้เห็นจะบอกว่าจะมีอะไรใหม่เลย เออ หรือว่าอาจจะต้องแบบปลดล็อกเกาะลอยฟ้าก่อนก็ไม่รู้นะทุกคนนะ เออ อยู่ดีขึ้นมาเตือนครับว่า new building เฉยเลย อืม อ่า ไม่เป็นไรช่างมันครับทุกคนครับ เราไปเข้าในบ้านก่อนนะทุกคนนะ เออ เราเข้าบ้าน เสร็จแล้ว ฟ็อกซี่ก็จะมาหาที่บ้านครับทุกคนครับ อ๋อ ใช้วิธีแบบนี้ครับ เดินกลับเข้าบ้านตัวเองครับทุกคนนะ นี่ครับ วันนี้เป็นวันที่เฉลิมฉลองครับทุกคนครับในเมืองนะครับ เออ มันมีคนมาจัดการแสดงด้วย มาซี่นะ เขาบอกว่ามาซี่ มาซี่นะ อืม แล้วก็พยักหน้าแล้วก็เดินตามเข้าไปนะครับทุกคนครับ นี่ครับทุกคนครับแล้วก็เหมือนกับว่าโอ้มีคนมาจัดงานในเมืองแล้วครับไม่ต้องไปที่ไอ อันนี้คุ้นๆจำได้เลยครับมันก็คืองานนั่นแหละนะทุกคนนะที่จำได้ก็คือ เอ่อ ที่เขาไปไว้ที่เกาะวัวเออแต่ว่าตอนนี้เขาย้ายนะครับทุกคนครับย้ายมาไว้ข้างบ้านเลยนะทุกคนนะนะ ก็เอาไอหินม่วงอ่ะเอาหินม่วงนะครับมาแลกนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนมีตั๋วครับทุกคนครับ จะบอกว่าต้องแบบซื้อตั๋วนะ นี่นะครับทุกคนครับ เขาก็มีสอนด้วยนะเนี่ยมาถึงปุ๊บให้คุยกับคนนี้ เออเสร็จแล้วก็เลือกตั๋วนะครับเสร็จแล้วก็ทุบไข่เอ้ยรอบนี้สอนด้วย เออแล้วเราก็จะได้มาแบบนี้ครับสามสิบแต้มนะครับแล้วก็คลิกไปที่ตัวนี้ จึ๊บ เสร็จแล้วนี่ครับก็เอาแต้มที่ได้มาแลกของครับอ๋อ Sky Island ครับทุกคนครับมาถึงปุ๊บแจกเลยทุกคนเออแค่กดมาถึงทุบ ตั๋วแล้วก็แจกได้เลยครับแล้วก็มีน้ำมาเลี้ยงด้วยนะครับทุกคนครับเออตั๋วที่ยี่สิบห้าเพชรนะทุกคนนะ ตั๋วยี่สิบห้าเพชร เสร็จแล้วยังไงต่อครับทุกคนครับ อ๋อแล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปคุยกับ stone golem นะครับทุกคนครับแล้วก็พาเราเดินมานะครับทุกคนครับ แล้วมันมันเดินไปเองนะครับทุกคนครับแล้วมันมาคุยเองโอเคเราไม่ต้องทำอะไรนะทุกคนนะโอ้โหพี่ก็ไม่ยืนเฝ้าตรงนี้ว่าเมื่อไหร่ stone golem จะโผล่มา ปะโถนะไอ้มนุษย์มาทำอะไรที่นี่นะทุกคนนะแล้วเราก็เอาเมล็ดถั่วฝักยาวให้มันดูครับอืมแล้วก็ทำยังไงเนี่ยเออโอ้ มันมีสมบัติ ในตำนานซ่อนอยู่นะบนเกาะลอยฟ้านะเกาะยักษ์นั่นเองนะเออรู้จักแจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่าล่ะที่มันปลูกถั่วแล้วมันขึ้นไปแล้วก็ไปเจอห่านทองคำอ่ะอืม ไหนดูสิจะเอาไอ้ถั่ว ฝักยาวเนี่ยมาปลูกยังไงนะเริ่มจากเอาไปปลูกพื้นดินก่อน เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเมื่อเราปลูกถั่วฝักยาวเสร็จแล้วแล้วก็ต้องเอาผงปุ๋ยวิเศษนะเอามาใส่ให้มันแล้วก็จะต้นไม้ที่จะโตขึ้น นี่ครับแล้วมันก็ บังคับเราทำนะเออมันบังคับเราทำนะครับเนี่ยคลิกนะครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็กากบาทนะครับเสร็จแล้วก็คลิกไปที่ต้นถั่วนะครับจึ๊บแล้วมันก็จะโตขึ้นมานิดนึงนะครับต้องไปเอามาอีกสามอันนะมันบอกว่าต้องอีกสามอันครับเสร็จแล้วก็ ถามถามครับเหมือนก็จะปลดล็อกอะไรบางอย่างครับอันนี้คือครบรอบเอ้านี่ทุกคนมาถึงปุ๊บแจกตั๋วแจกตั๋วย้อนหลังด้วยนะเออแจกย้อนหลังด้วยอันที่เราไม่ได้อีกเจ็ดวันมาก็ได้เหมือนกันนะเออนี่ครับทุกคนครับ เยี่ยมไปเลยนะทุกคนนะนี่คือครบรอบสองปี Harvest Town นะครับทุกคนครับก็มีกิจกรรม มาให้นิดนึงนะถึงแม้เกมจะยังไม่ได้ไปไหนมากเกินไปแต่ว่าพื้นที่พิเศษอันนี้นี่คือทุกคนสามารถครอบครองได้พี่บอกเลยทุกคนสามารถครอบครองได้เพราะว่า เนี่ยพี่ก็จะได้มาละ เราก็ใช้วิธีวาร์ปกลับไปที่เมืองแต่เดินไปก็ได้ครับทุกคนครับ ไม่ได้เอาสัตว์ขี่มาด้วยนะเออมันให้เราเดินกลับนะครับตอนนี้เมืองก็อาจจะมีตกแต่งนิดหน่อยนะทุกคนนะแต่ว่าพี่อยู่ฤดูหนาวมันเลยไม่เข้าเลยเนี่ยเออ แม่ถ้าใครอยู่ฤดูใบไม้ผลินี่มันจะสวยนะแต่พี่ดันอยู่ฤดูหนาวไง เมืองก็แบบตกแต่งขึ้นมาด้วยนะครับเมื่อกี้ตอนเข้าเกมมายังไม่มีตกแต่งนะเออต้องผ่าน quest นี้ก่อนโดยการเดินเข้าบ้านก่อนนะครับทุกคนครับเนี่ยเห็นไหม ตกแต่งสวยงามเลยครับทุกคนครับอืมมี sign in ตรงนี้เออเพื่อรับ ticket นะครับทุกคนครับหรือถ้าใครไม่พอก็เอาเพชรซื้อนะทุกคนนะเมื่อกี้เราเห็นแล้วครับว่าใช้เพชรยี่สิบห้าเพชรในการซื้อได้นะครับทุกคนครับ อ่ามาถึงเราก็มาเล่นครับตีไข่นี่แหละนะทุกคนนะ นี่ครับแล้วก็ตีไข่หนึ่งใบ โจะ ฮะ ก็เลือกแล้วไง เราจ่ายแล้วเราก็อ๋อทุบครับทุกคนครับเราต้องถืออีเตอร์ในมือด้วยครับทุกคนครับ โป๊ะ ได้มาสิบห้าอัน โป๊ะไม่ได้นะครับต้องจ่ายก่อนต้องจ่ายก่อน เอา โป๊ะ ได้มายี่สิบเหรียญนะครับทุกคนครับจ่ายอีกครับทุกคนครับ แล้วก็ เอาอันนี้บ้างครับทุกคนครับ โป๊ะ อีกสิบห้ามันไม่เหมือนกับไอ้เวอร์ชันเดิมนะทุกคนนะที่มันเหมือนจะสุ่มทุกครั้งที่เราทุบนะครับของเดิมที่เราแค่ทุบให้ครบทุกใบเราก็มีสิทธิ์ได้รางวัลใหญ่เออเนี่ยยี่สิบครับทุกคนครับ อ่าทุบอีกครับ อันนี้ได้ครั้งละสิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ยสิบห้ายี่สิบโอเคเราลองมาตกปลาบ้างทุกคนเออตกปลาดูบ้าง นี่ครับตกปลาสามนาทีทุกคนนะเหมือนคราวที่แล้วน่าจะต้องตกให้ได้สิบตัวนะครับทุกคนครับ เราก็ลืมเอาเหยื่อมาด้วยนะครับทุกคนครับ เราพยายามจะใช้เหยื่อแบบธรรมดานะทุกคนนะเพื่อล่อให้ปลาที่แบบเลเวลน้อยๆมาครับเอา ทำไมได้เป็นไอ้นี่อ่ะ ได้เป็นหญ้าไปเฉยเลยทุกคนเออ ดูซิได้ได้เอ่ยได้ปลามาหนึ่งตัวครับทุกคนครับ ตกอีก จึ๊บอ่า เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกไม่เป็นเออต้องคลิกหน้าที่ไม่ได้เล่นนานเอ้ยได้ปลาโอ้ได้ปลาพิเศษ เออได้ปลาประหลาดที่ต้องมาตก ในจากกิจกรรมด้วยนะทุกคนนะเอออย่าลืมว่ามันมีปลาบางอย่างที่ได้เฉพาะในช่วงกิจกรรมด้วยนะครับเนี่ยเหมือนมีปลาที่แบบเราไม่เคยเห็นหรือว่ามันเปลี่ยนปลาวะเนี่ยลืมอ่านชื่อเดี๋ยวอ่านชื่อดีๆด้วยนะทุกคนนะเออมันเปลี่ยนหน้าตาปลาหรือเปล่าเนี่ย herring นี่ปลาตัวเดิมนะครับทุกคนครับ จึ๊บ ดึงไว้ครับทุกคนครับ ดึงไว้ดึงไว้โอ้โหปลานี่สู้ครับทุกคนครับปลานี่มันสู้คน ปลาเขาให้นี่ทุกคนไอ้ปลานกแก้วเออนี่ปลาใหม่ไม่เคยมีครับทุกคนครับต้องมาตกในกิจกรรมนะเออสำหรับใครที่อยากจะสะสมเอ่ออาชีพสะสมปลาให้ครบในเกมนะครับทุกคนครับอ๋อปลาแซลมอนมันเปลี่ยนหน้าตาปลาใหม่ทุกคนเออพี่ก็ว่าเมื่อกี้เป็นปลาใหม่ แซลมอนท้องป่องอ่ะ <laughs> มันเปลี่ยนปลาแซลมอนใหม่ให้กลายเป็นแซลมอนท้องป่อง อื Herring ครับทุกคนครับ จึ๊บ เดี๋ยวดูซิว่าจะมีปลาวิเศษอีกเพิ่มอีกไหมครับทุกคนครับที่ได้จากกิจกรรมเท่านั้นนะทุกคนนะ จึ๊บ สเตอร์เจียนนะครับทุกคนครับโอ้ย เหยื่อหมดเหยื่อหมด เหยื่อหมดตกไปเลยครับทุกคนครับ ได้แต่หญ้าแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีเหยื่อติดตัวสิเออตกปลาไม่ได้เหยื่อมาด้วยเออนี่ไงทุกคนอือ ดีนะที่เราเอาเหยื่อติดตัวมาด้วยนะครับทุกคนครับ เออใครจะเล่นตกปลาที่ต้องเอาเหยื่อติดตัวมาเยอะๆนะ ดึงไว้ครับทุกคนครับดึงไว้จึ๊บ อ้าวปลาซูรี่นะครับทุกคนครับดึงไว้นะครับ ดูซิจะได้ปลาอะไรนะครับ อ่าเห็นไหม Otherworld Cuttlefish นะครับทุกคนครับเนี่ยมีปลาใหม่มีปลาใหม่ เจ๋ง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  เออนี่ครับทุกคนครับ เกมนี้ตกปลายากนิดนึงนะพี่บอกเลยว่า ใช้เหยื่อขั้นต่ำสุดมันจะทำให้เราตกง่ายขึ้นนะครับทุกคนครับเออ อ่าเซอรี่ครับทุกคนครับ นี่เราตกไปได้กี่ตัวแล้วเออ ดึงกลับขึ้นมาดึงกลับขึ้นมา เซอรี่นะครับทุกคนครับ เอาได้มาสิบเหรียญครับทุกคนครับโอ้โหตกปลาแล้วได้ อ่าเหรียญมาสิบเหรียญนะครับ หมดเวลาแล้วครับทุกคนครับได้มาสิบเหรียญนั่นเองครับทุกคนครับอืม reward preview นะทุกคนนะนี่ครับเมื่อกี้พี่จับได้ประมาณสิบกว่าตัวได้แค่สิบเหรียญนะทุกคนนะถ้าใครจับได้ยี่สิบตัวจะได้ถึงสามสิบห้าเหรียญเลยนะเอออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วทุกคนนะในการตกปลานะครับอ่ามาดูอันนี้บ้างครับทุกคนครับลองเข้าตัวนี้บ้าง อันนี้น่าจะเป็นปราบมอนส์นะทุกคนนะเข้าไปแล้วก็ปราบมอนส์นะครับ จึ๊บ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 นี่เราไม่ได้เล่นนานนี่เรายังพอจะเล่นได้อยู่นะ เอาแหวนดูดเลือดมาพอดีนะครับทุกคนครับสวยงามเลยนะทุกคนนะ ระวังมันจะมีตัวหนึ่งที่ใช้ skill ได้คือไอหมูป่านั่นแหละนะทุกคนนะ ในในในมันพุ่งมาแล้วครับทุกคนครับเออ ระวัง skill ให้มันให้ดีครับเนี่ยแล้วตีแล้วก็จะได้เหรียญหล่นลงมานะทุกคนนะเอ้ยอันนี้ดูเหมือนจะได้เหรียญเยอะนะครับระวัง skill หมูป่าครับ พุ่งแล้วครับป้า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 ตีนกโดโด้นะครับ ได้มาอีกสองเหรียญนะครับสองเหรียญนะครับทุกคนครับค่าสิบตัวนี่ก็ได้ยี่สิบเหรียญแล้วนะเอออันนี้ได้ได้เหรียญเยอะสุดครับทุกคนครับเออแต่ว่า ของก็ต้องดีนิดนึงต้องมีแบบ พลังในการต่อสู้นิดนึงครับทุกคนครับป้าบป้าบระวังครับทุกคนครับจุ๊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 บ ป้าบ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 เรียบร้อยครับทุกคนครับ เออนี่ก็คือกิจกรรมเอ่อเขาเมื่อก่อนมันใช้ชื่อภาษาไทยนะถ้าเล่นภาษาไทยมันน่าจะใช้คำว่าสวนสัตว์ แต่ว่าตอนนี้ เออมันเป็น circle กัน circle เออละครสัตว์หรืออะไรประมาณนี้แหละนะทุกคนนะอืมจริงๆมันคือสวนสนุกนะครับทุกคนครับอ่าเรียบร้อยครับหมดเวลานะทุกคนนะเออ อ๋อหมายถึงว่าเรากำจัดหมดทุกตัวแล้วครับ ก็ออกมาได้นะทุกคนนะ ก็ได้เหรียญมาเยอะเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแลกครับทุกคนครับ เราต้องการผงวิเศษนะครับ ทุกคนครับสามอันนะทุกคนนะจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บอ่าเรียบร้อยครับ ถ้าเราแลกผงวิเศษครบแล้วเราจะสามารถแลกอย่างอื่นได้ทุกคน เช่น H coin นะทุกคนนะ ได้ตั้งร้อยเหรียญเนี่ยเออ ไอเหรียญ Magic Crystal นะทุกคนนะ Lucky Draw Ticket นะครับทุกคนครับ แล้วก็โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวข้างล่างนี่แพงจังเลย สองพัน สามพันนะทุกคนนะ เฮ้ย อันนี้ต้องเล่นแล้วล่ะ ต้องเล่นแล้วล่ะ เออ เดี๋ยวสักวันน่าจะไลฟ์ อันนี้ก็แนะนำกันก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวพี่ก็จะไปปลดล็อกแผนที่ก่อนดูว่าปลดล็อกแล้วจะเป็นยังไงนะครับทุกคนครับ ไม่ทำงานทำการอะไรอย่างอื่นเลยนะ เล่นกิจกรรมอย่างเดียวเลยนะครับทุกคนครับ อ่า Harvest ครับอ๋อปีนี้เป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับทุกคนครับ เป็นธีมอะไรเนี่ย ร้านขายปลานะครับทุกคนครับ เออ เป็นธีมร้านขายปลา อืม เสร็จแล้วเราก็เหมือนเดิมครับ เราก็เดินทางมาข้างวัดนะครับ ทุกคนครับ ข้ามสะพานไปตรงนี้นะทุกคนนะ เพื่อไป ตรงที่มันมีต้นถั่วที่เราปลูกไว้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับ ทุกคนครับ ก็เปิดไป ที่ที่ของที่เราแลกมาครับนี่น้ำยาวิเศษของเรานะครับ ทุกคนครับ ก็เทลงไปครับตริง มันก็จะค่อยๆโตขึ้นเห็นไหมทุกคน แล้วพอครบสามอันครับ นี่โกเลมก็จะโผล่มา โอ้ ในที่สุด นี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ฉันเห็นเจ้าต้นถั่วพิเศษที่โตเต็มที่นะนายนี่มันเยี่ยมมากเลยนะ อืม เสร็จแล้วเราก็ปีนขึ้นไปครับทุกคนครับ ในที่สุดเราก็ขึ้นมาที่นี่แล้ว นี่มันเป็นเกาะลอยฟ้ามันสูงจริงๆเลย แล้วดูเหมือนเขาจะมีสิ่งก่อสร้างนะครับทุกคนครับ ที่เราจะต้องมาซ่อม แบ่งเป็นสี่โซนนะทุกคนนะเออ แล้วก็มีวิญญาณอยู่ด้วย มีผีอยู่ ชื่อ ไกร นะครับทุกคนครับไกรนะครับกู้ ฉันคือผู้ปกป้องที่นี่นะเป็นเอลฟ์นี่คือเอลฟ์เหรอเออเป็นเอลฟ์แห่งเกาะลอยฟ้า ฉันไม่คิดว่ามนุษย์จะขึ้นมาถึงที่นี่ได้นะเนี่ยโอ้มันเป็นเวลานานมากแล้วที่มีสิ่งมีชีวิตขึ้นมาที่นี่นะอืมหลังจากที่ทุกอย่างมันพังทลายลงนะตอนนี้นายก็มีหน้าที่ที่จะต้องทำความสะอาดที่นี่นะในเมื่อมาที่นี่แล้วแล้วก็นะ อืม บัดแต่มนุษย์นั้น ไม่สามารถจัดการเจ้าก้อนหินพวกนี้ได้นะถ้า นายทำตามความปรารถนาของฉันได้แล้วก็ฉันอาจจะให้มอบพลังให้กับนายอืมมีสามเอ่อเอลฟ์นะ อ๋อ หมายถึงว่ามี อ่า มันเมื่อกี้มันแบ่งเป็นพื้นที่เป็นสี่ที่ครับทุกคนครับ เออ มัน เพราะฉะนั้นจะมีตัวเอลฟ์ประจำแต่ละพื้นที่ แสดงว่าเราต้องเอาของมาให้มัน พี่บอกเลยว่าต้องเอาของมาให้มันครับทุกคนครับ เอลฟ์สี่ตัวนั่นเองนะ น่าจะประมาณนี้ครับทุกคนครับ อ่า Unlock Sky Island นะทุกคนนะ อันนี้คือ ไม่ต้องเติมตังก็ปลดล็อกได้เพราะฉะนั้นเยี่ยมมากเลยนะครับเนี่ยกด submit ครับทุกคนครับ เอาหินมาให้ครับ เอาให้ไปเลยครับทุกคนครับ เรียบร้อยครับ แล้วมันก็จะไปเสกแวบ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 ทำให้ พื้นที่ที่หายไป นึกว่าจะกลายเป็นอาคารอะไรขึ้นมา เออ ลองดูครับ อันที่สองครับ เอาหญ้าไปครับทุกคนครับ ไม่รู้เรามีเท่าไหร่นะ แต่ให้มันเสกไปเลยครับ ยังไงเราก็ต้องใช้ที่นี่อยู่แล้วนะทุกคนนะ เออ ในการปลดล็อกพื้นที่นี่พี่บอกเลยว่าแค่เราเจอซาวน่าไปนี่ ก็สุดยอดแล้วนะ เออ นี่ใช้ยี่สิบนิดเดียวครับทุกคนครับ ดูนะว่าพี่จะปลดล็อกไปได้ถึงขนาดไหนนะครับทุกคนครับ เรียบร้อยนะครับ แสดงว่าเราย้ายของมาไว้ที่นี่ได้ด้วยนะ เออ พี่บอกเลยว่าเราสามารถตกแต่งที่นี่ได้ด้วย อ่ะ นี่ครับทุกคนครับ ชึบ เรียบร้อยนะครับ แต่มันควรจะมีวาร์ปอะเพื่อให้เราสามารถวาร์ปกลับไปที่บ้านเราได้โดยที่ไม่ต้องมาปีนขึ้นมา อ่า แล้วทำไมตะปูเรามีไม่พอครับ เออ มันพออยู่ครับ แต่มันดันขึ้นมาอย่างนั้นครับทุกคนครับ แม่ เรามีตะปูเยอะแยะเราจำได้นะทุกคนนะเนี่ย พี่จะเคลียร์หมดละพื้นที่นี้นะครับทุกคนครับเนี่ย อันนี้ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกนะ แต่สองอันนี้ไม่ยอมติ๊กถูก เออ เหมือนกับว่ามันมีความ อ๋อ หมายความว่าเราเลือกได้สองอย่างทุกคน เพราะฉะนั้นเราเอาไอ้ที่เรามีเยอะ โอเค ส่งแค่สองอัน เออ เราก็ไม่ทันอ่านทุกคนกดโอเครัวๆอย่างเดียวเลย เมื่อกี้นี่เลยส่งของดีไปให้มันทั้งสองอัน เออ เรียบร้อยครับทุกคนครับ เสร็จแล้วก็หมดไปแล้วหนึ่งพื้นที่นะทุกคนนะ เราก็ไปพื้นที่อื่นต่อครับทุกคนครับ มีทางไปต่อตรงนี้ด้วยนะทุกคนนะ สังเกตไหมมีทางไปต่อตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อ ส่วนข้างล่างนะครับ มันแบ่งพื้นที่เป็นสี่พื้นที่อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ ทุกคนครับ แต่ว่าผีแม่งจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วเราก็แบบ จะไปคุยกับผีก็เข้าไปคุยไม่ได้ เพราะมันมีไอ้ต้นไม้พวกนี้บัง อย่าบอกว่ากูย้ายได้นะ เรามาในสิ่งที่เรามุ่งหวังก่อนนะทุกคนนะ ก็คือเจ้าเกาะลอยฟ้านะครับ เกาะยักษ์ลอยฟ้านะทุกคนนะ นี่นะครับ เราก็เดินชนเข้าไปเลยครับเฮ้ย มีไอ้เจ้าโกเลมนั่งรออยู่ข้างล่างด้วยนะวันนี้ นี่ครับ ลงมาคุยกับโกเลมหน่อย เออ greeting greeting โกเลมมันชอบไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ หอยอะ ถ้าจำไม่ผิดหอยเขียวที่โกเลมชอบนะทุกคนนะ รอติดตัวมาด้วยนะครับ รอเอาให้มาดูนะครับ This is for you นี่ครับได้ตั้งแปดสิบแปดนะทุกคนนะ เออ เยี่ยมไปเลยครับ โชคดีที่มันอยู่ตรงนี้ แล้วเราถือหอยมาด้วยนะทุกคนนะ เออ มาขึ้นไปข้างบนนะครับทุกคนครับ เสร็จแล้วนะครับ พื้นที่ก็ยังล็อกอยู่ครับ เลเวลสองแล้ว ตอนนี้มันขึ้นเป็นเลเวลสองแล้ว ข้างบนนี่คือเราใช้ปลูกผักปลูกอะไรได้แล้วนะตอนเนี้ย นี่นะครับทุกคนครับเนี่ยมันขุดได้นะปลูกผักได้นะครับ แต่ว่า ประโยชน์ของมันมากกว่านี้คืออะไร เอาอาคารเอาอะไรมาวางไว้ได้นะครับทุกคนครับ แต่เรายังไม่สามารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้อะ ตอนนี้ถ้าเราจะย้ายเอ่อพวกอาคารนะครับทุกคนครับ มันสามารถย้ายไปที่เกาะลอยฟ้าได้แล้วนะเนี่ย เออ กด confirm ก็ย้ายไปได้เลยนะครับทุกคนครับ โดยแค่เสียตังค์นะครับ ไม่ต้องไปที่บ้านช่างไม้ก็ได้นะ เออ กดเข้ามาที่รูป ตรงหุ่นยนต์ตรงนี้เลยครับเนี่ย เวลาเรากดจะสร้างของครับทุกคนครับ พี่รู้ละว่าไอหุ่นยนต์นี่คืออะไรครับทุกคนนะเนี่ย เราคลิกเข้ามานะทุกคนนะเนี่ย เราสามารถแบบ สร้างอาคารอะไรในนี้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเดินไปบ้านช่างไม้อะ เออ แต่ปัญหาคือ เข้าไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ Harvest Town นี่พี่ขอพูดเลยนะ มันคือหนึ่งเกมที่ เวลามีกิจกรรมแล้วงงอ่ะ เออ เป็นเป็นเกมที่แบบ เวลาทำกิจกรรมมาทำมาแบบงงๆอ่ะ เออ ไม่เหมือนกับเกมอื่นที่เขาอธิบายแบบชัดจงชัดเจนนะครับทุกคนครับ อ่ะ โอเคนะครับทุกคนครับ พี่เดาว่ามันน่าจะต้องรอนะทุกคนนะ เออ เพราะว่าเข้าไปอ่านในกลุ่มหลักมาแล้วนะครับ คนอื่นก็เป็นเหมือนเรานะทุกคนนะ ก็คือมันไม่ปลดล็อกมันไปต่อไม่ได้นะครับ อาจจะต้องรอแล้วมันจะปลดล็อกเองหรือไม่ก็อาจจะต้อง ต้องเล่นเวลาในเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้ใครรู้ก็บอกหน่อย เออ แต่เท่าที่รู้เนี่ยอาจจะต้องรอเวลานะครับทุกคนครับ เดี๋ยวมันจะปลดล็อกนะครับ หรือไม่ก็คงจะต้อง มันเสือกไม่มีคำอธิบายไง เสือกไม่มีคำอธิบายไงเนี่ย มันเป็นกิจกรรมที่งงมาก โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปกันดื้อๆอย่างเงี้ย เออ ไม่รู้ไปไงต่อละ <laughs>